สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้ทำล่วงเกิน คณะพระอาจารย์ ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็
กราบนมัสการท่านพระครูทรงกฎสาธุการ ท่านพระวิทยากรทุกรูปที่เคารพอย่างสูง สวัสดีลูกๆประถามทุกคน ระยะเวลา สามวันสองคืน ที่พวกเรา ได้เข้าอบรมตามโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรม ของโรงเรียน ผมคิดว่าพวกเราคงได้รับความรู้จากท่านพระวิทยากร สิ่งแรกที่ทำง่ายๆก็คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด หน้าที่เราทันทีก็คือเป็นลูก เพราะฉะนั้นการที่พวกเราได้ตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ที่สำคัญ จริงๆแล้วพ่อแม่คงไม่ได้หวังอะไรมากมายสำหรับพวกเรา พระวิทยากรทุกรูป ที่ให้ความอนุเคราะห์ ให้ความรู้กับลูกๆประถาม ทั้งอาคารสถานที่ที่พักอาหาร ในนามของโรงเรียนพระขามเสริญต้องกราบขอบพระคุณ ท่านคณะวิทยากรท่านเจ้าวาดเป็นอย่างสูงขอพวกเรากราบ สามครั้งนะครับ กราบ
ต่อไปขอเชิญตัวแทนได้กล่าวคำ เป็นพุทธมามกะก่อนแล้วก็จะได้
สุจิระ ปรินิพพุ ตัมปิตัง ภะคะวันตัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ พุทธมามะโก สังโฆ ทาเรสุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว เป็นที่พึ่ง
ยาโมเรสักยานังนันติวันขอเชิญตัวแทนพี่เลี้ยง วางพี่เลี้ยง วิชโยโหหิชยาสุจยมังคะเรอาปาราจิตปัลลัง ขอเชิญท่านมัธยมปีที่หนึ่งทับหนึ่งอาเรอาปิเสเกสาภพุทธา ชั้นมัธยมที่หนึ่งทับสอง คติสุนาคาตังสุมังคลัง ชั้นมัธยมที่หนึ่งทับสาม สุมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินัง ชั้นมัธยมที่ สี่ทับหนึ่ง กินัง กินังมโน ชั้นมัธยมที่สี่ทับสองปทากินาปทากินา ขอเชิญตัวแทนบิดาอาจารย์รับรายชื่อลูกศิษย์กลับคืนด้วย ครับภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ
นี้แล้วว่า เป็นวันที่ นักเรียนนั้นจะจะต้อง จากพระวิทยากรไปในการที่ท่านนั้นได้ เสียสละ มาอบรม ให้เรานั้นเป็นเวลาถึง สามวันสองคืนด้วยกัน คนอื่นหรือ นักเรียนโรงเรียนอื่นที่จะมาทำกิจกรรมอย่างนี้นะก็ ไม่ไม่ใช่ทุกโรงเรียนนะ ก็ได้อาศัย คณะครูอาจารย์โดยเฉพาะผอ.ประชงวัฒนชัยแล้วก็ อาจารย์วีรนุชกนิกนันท์ที่เป็นกำลังสำคัญในการที่จะ จะทำโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้ มาใช้สถานที่ของวัดหนองอ้อ ซึ่ง ก็มี ในฐานะที่ อาจารย์นั้นก็เป็น เจ้าวาดอยู่แล้วก็ได้มีความคุ้นเคยสนิทสนมกันนะก็ ช่วยช่วยกันและโดยเฉพาะ ก็ได้กำลังสำคัญก็คือทางด้านในครัวนู่นนะในครัวนี่ก็สำคัญ เพราะเราอยู่ด้วยกันหลายคนเนี่ยเรื่องอาหารการกินก็ต้อง เป็นสิ่งที่สำคัญ และที่ขาดไม่ได้ก็คือคณะพระวิทยากรโดยเฉพาะพระอาจารย์ปิยบุตร ซึ่งเป็นกำลังสำคัญแล้วก็พระอาจารย์บัญชา ก็ได้มาช่วยกัน ซึ่งถือว่าก็ได้มาทำในสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเรานั้นก็ได้มามีจุดประสงค์ รวมกันในการที่จะหล่อหลอมนักเรียนทุกคนให้เป็นคนดีของนะโดยเฉพาะต่อต่อไปก็จะถึงวันเข้าพรรษาเนี่ยเราก็จะมีการประเพณีในทางพระพุทธศาสนาเราก็ต้องทำตามประเพณีเหล่านั้นนะแต่ที่สิ่งสำคัญ ที่เรานั้นควรที่จะจะได้ นึกมากที่สุดนั่นก็คืออย่างเช่น ท่านผอ.ได้กล่าวไปแล้วในเรื่องของการมีความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดานี่เป็นสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะพระเถระพระมหาเถระผู้ใหญ่หลายๆรูปท่านก็ จะเน้นเน้นให้เรานั้นได้ ให้เรามีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา เพราะเราจะไปที่ไหนไปอยู่แห่งใดเราก็จะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะที่ดีของพระศาสนาและเป็น พลเมืองดีของประเทศชาติสืบต่อไปท้ายสุดนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรี พระรัตนตรัยคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ อำนาจของคุณของหลวงพ่อวดีแห่งวัดหนองอ้อจงมาปกปักรักษาคุ้มครองอภิบาลให้คณะครูอาจารย์ นักเรียนทุกคนทุกท่านจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกข์ โศกโรคภัยอุปสรรคศัตรูอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจริญศรีสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสุขสรรเสริญขอจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพระพรชัยทั้งสี่ประการคือขอมีอายุ วรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจงได้บังเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญ ขอปิดโครงการอบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรมดังนี้ ไปก็ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวันทันตุสัพพะโร วินัสสตุมาเต